สบายดีจ้าพี่ลามาสบายดีแน่
สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน สิไปส่งลูกสาวพี่น้องแดดแดดแดดแต่เช้าแท้ๆไปส่งลูกสาวแล้วก็สิไปเลาะตลาดหน่อยหนึ่งนำ
แดดแถมมื้อนี้เนาะ แม่นเด้อจ้า <laughs> นางน้อยไปเป็นมือกลองคือคือแม่นางลุงจ้ะพี่น้อง
ไปส่ง นางลุงซะก่อนสามคน <laughs> เบิ่งกระเป๋าเพิ่นก็ใส่กระตารถอยู่พี่น้อง <laughs> หอบอันนี้ไปนำ <laughs> ไปไปบัดนี้
มาทางนี้เอาเนาะทางมันจะมีมียะไปเลยทางนี้
อืม
ลัดมาทางป่าเลย
ใส่กันสั่นแล้วบอก
<laughs> เสร็จแล้ว
มันเป็นหลุมละอย่าพาฉันเจ้าลง ก็เลยเลาะมาทางหลังบ้านพี่น้อง
ทางพุ้นคุมหลายหลายแบบยามฝนนะมีมีเพื่อเที่ยวเลยทางเฮินนั้น <laughs> ทางบ้านพักนางน้อยอ่ะแล้วก็ยามแล้งก็มันมีมีคนเที่ยวเลยเพราะว่าทางมันจะเปื้อนๆเนี่ยมีมีรถแบบ
เที่ยวได้คือเขา
ใหญ่มานั่นเนาะ
ค่ะ ทางเส้นนี้ถ้าอันฝนตกหนักๆก็เที่ยวบ่ได้ แต่ถ้าไปเที่ยวเส้นนั้นเปื้อนปานใดก็ได้เที่ยว
น้ำท่วมได้อยู่หมองนี้กันเนาะ
เห็นบอกปีกายนี่ น้ำท่วมได้ทาง
น้ำมันสิท่วมอยู่ทางนี้เด้อจ้านี่ เวลายามฝนนะมีมีแต่น้ำแถวนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นดินต่ำ แวะเติมน้ำมันก่อนจ้า เดี๋ยวน้ำมันสิมีฮอดไปส่งผู้สาวน้อย <laughs> ต่อมาก็ อ่า <laughs> เติมน้ำมันแล้วก็เดินทางเดินทางไปส่งน้องต่อเลยจ้าบัดนี้ ฮอดแล้วเด้อจ้า
วันนี้สิไปเลาะตลาดต่อเลยพี่น้องเด้อให้เพิ่นเข้าไปเรียนหนังสือ
กลับมือไปเลาะตลาดเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้ ฮอดตลาดแล้วเด้อ ขี่เข้าไปเลยรถจักรขี่เข้าได้เนาะ ฮอดแล้วเด้อขี่รถจักรเข้ามาเอาเพราะว่า รถจักรมันขี่เข้ามาได้คันรถใหญ่น่ะอีแม่อะได้น่ะ จอดอยู่นอกแล้วก็ย่างเข้ามา <laughs> มันโดน <laughs> เมยก็เมยพร้อม
ท้องนักอีกคือออกไป
เออ
ผักบ่ลูก อ้ายเช้าควร ถ้าควรห่างกองบุญเด้ออ้ายเช้า
จังใส่ใหญ่นะ
ซื้อหมักเม็ดห่างกองบุญเด้ออ้ายเช้าไปซื้อผัก
อย่างเดียวก็
แดงไม่สีค่ะ ลงบ่ล่ะ
น้ำป่ามานี่แหละ โอ้ยเพิ่นที่บ้านโหลดโอ้ยแต่กินแต่เช้าจนบ่าย
เมื่อแล้วบ้านนี้แล้วเนาะ
ให้ก็ให้เอาเฮ็ดเฮาเอาใจ
เงินมึงเต็มกำไว้ ซื้อข้าวที่รับเด้อไปเด้อข้าว
ฝากตอนใหม่ก็ได้บ่
อันเดียวกันเลย
บ่นะ
ฮอดแล้วแล้วก็ตื่มเจ้า ตื่มให้เอาจากเอาสี่สิบพัน
ได้ตอนนั้นเจ้าปาดตอนนี้ก็ได้บ่
ได้ ถึงโลสี่สิบห้าพัน อันนี้แหละ ซื้อปลาแดกเมื่ออันอันนั้นเด้อจ้าพี่น้อง เอาไว้แกงเด้อจ้า
งามมางามติ
ได้เฮ็ดนะ เฮ็ดเจ้าขายในใด
อย่างหกห้า
เอาซื้อเจ็ดสิบพันค่ะ นั่นซื้อแล้ว สี่พันห้าซื้อแล้วสามพันห้า
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
เมื่อยดิ สามโล
เดียวไหม เออมาหอมสี่ลำหยองเนี่ยราคาเดียวคนโลก
เฮ้ยขายลูกชิ้นนะเที่ยวเขาทางหน้าล่างแล้วบ้ามือน่ะ
เออเอาโลหนึ่งก็ได้อย่าเอาเท่าไรก็ได้อ้ายที่คนเป็นติ๊ก มันเอากินหลายเอาหลาย
เบิ่งทะเลนบ่
ถ้ามันดิบแข็งๆบ่เอา
มันดิเขาเปลี่ยน อืมอ่อนเลยบ่สุกแล้วมาเปลี่ยน
แวะซื้อมักทุเรียนค้าประจำให้เพิ่นปอกให้ อยากแล้วบ่ได้กินดนแล้วพี่น้อง ก็เลยซื้อมากินซะดอก มาหอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อทุเรียนก็ผิดหวังขนาดเลย อุ้ยลมเย็นเลย ซื้อทุเรียนนี่ สิได้บ่มไปก่อนแหละ บ่ได้กินดอก แข็งก็แข็ง ปาดให้แล้วเขาก็บ่อยากอันนั้นอะไรเนาะ
อย่ามันบ่สุก
บ่สุก
บ่ว่าจะ
สิบ่มใส่ถุงยางนี่แหละไว้ก่อนนะ อ่อนอ่อนอ่อนเพิ่นว่าเว้าที่แรกว่า อืม
อ๋อกินทุเรียนมานะ
คันบ่สุกแหละ
ส่งคืน
อ่า
สิส่งคืน
เออธรรมดามัน
บัดนี้พอปาดแล้วเพิ่นบ่อยากให้ส่งได้เพิ่นบัดนี้แม่ค้าหั่นพี่น้อง อืม เขาก็สิบ่มไว้ก่อนแล้วนะ ใส่ถุงยางนี่แหละให้มันร้อน สองมื้อเพิ่นบอก แข็งบ่แข็งปาน
ทุเรียนบ่สุก
อืม ทุเรียนบ่สุก ซื้อแต่เก่าก็คือ พอกินอยู่นะอาหารเราก็ได้จังไปซื้ออีก แบบนี้ผัดเป็นในนี้ หลายไปละซื้อเทื่อหนึ่งซื้อเทื่อละเบิดเป็นพันกว่าพันกว่าอาหารเรานี่ ซื้อหมากไม้อันนี้ก็เบิดเป็นพัน ซื้ออาหารเพิ่น ลำไยพี่น้อง โลละซาวพัน โลเจ็ดแปดสิบบาทพุ่นหมากไม้นี่บ่ได้ถูกๆได้ อยู่ทางไทยเนี่ยยังว่าหมักเงาะโลเท่าใดหนึ่ง สามสิบสี่สิบบาท มีสิหมักไม้ตั้งแพง โอ้มาโซ่หน่อยกว่า เอาผ้าขึ้นมา เอาอะลัง ซื้อซีนสิมาขัวซีน สู่ นางน้อยกินพี่น้อง แล้วก็สิห้องทองก่อนซื้อปีกไก่มากับนะสิห้องทองกับนางน้อยก่อน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตาม ช่องลุงนภาสาวเซโน
ลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย